ซื้อตู้เย็นมาใหม่เสียบปลั๊กแล้วทำไมไม่เย็น ต้องตั้งค่าอุณหภูมิยังไงให้ประหยัดไฟคลิปนี้ครับก่อนอื่นนะทำความเข้าใจตู้เย็นแต่ละรุ่นเนี่ยทำงานคล้ายๆกันแหละครับแล้วก็จะมีปุ่มปรับอุณหภูมิคล้ายๆกันเหมือนๆกัน แต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะต้องมีtrick นิดนึงก่อนที่จะใช้งาน อย่างแรกนะครับพี่เอกขอใช้ตู้เย็นของ Worldtech รุ่น WT-RF138 เป็นตู้เย็น 2 ประตูตัวนี้บอกเลยว่าตัวนี้ประหยัดไฟจริง ขนาด 4.9 คิวความจุ 138 ลิตร เป็นระบบความเย็น Super Direct Cooling ปรับอุณหภูมิความเย็นได้ถึง 7 ระดับด้วยกัน มีระบบละลายน้ำแข็ง Manual Defrost แล้วก็ชั้นวางเป็นกระจกนิรภัยด้วยนะครับ ตู้เย็นตัวนี้นะครับประหยัดไฟถึงเบอร์ 5 แล้วก็มีรับประกันถึง 3 ปีนะครับ พี่เอกขอใช้ตู้เย็นตัวนี้นะครับเป็นตัวอย่างในการอธิบายเรื่องนี้นะครับ อย่างแรกนะครับพอเราได้ตู้เย็นมาใหม่ๆนะเราอย่าเพิ่งเสียบปลั๊กนะครับทุกคนเราควรจะต้องตั้งไว้สัก 2-3 ชั่วโมง หลังจากนั้นนะครับให้เราเสียบปลั๊กตู้เย็นและหมุนบิดปรับอุณหภูมิไปที่ตำแหน่งสูงสุดอย่างตัวนี้ก็จะเป็นที่เลข 7 แล้วหลังจากนั้นทิ้งไว้นะครับสักประมาณ 30 นาที จากนั้นเราค่อยกลับมาหมุนบิดไปที่ระดับอุณหภูมิที่เราต้องการ ซึ่งภาวะปกติเนี่ยให้เราบิดไปที่เลข3นะครับถ้าหมุนไปที่ off ก็คือไม่ทำงานนะครับถ้าเราปรับไปที่1-2เนี่ยก็คือตู้เย็นก็จะเย็นเล็กน้อย ถ้าปรับไปที่3นะครับก็จะเย็นปานกลาง แล้วก็ถ้าปรับไปที่4-5เนี่ยอันนี้ก็จะเย็นมากๆ แต่ถ้าต้องการทำน้ำแข็งนะครับก็คือปรับไปที่ 7 ตู้เย็นของ Worldtech รุ่น WT-RF138 ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นตู้เย็น 2 ประตูที่ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปพี่เอกความรู้สึกว่ากำลังดีเหมาะสำหรับที่คอนโดหรือบ้านหลังที่ไม่ใหญ่มาก แล้วก็สามารถทำความเย็นได้ดีมากๆ และมากกว่านั้นนะครับ Worldtech เนี่ยมีบริการส่งฟรี แล้วก็สามารถสั่งได้ผ่านช่องทางเว็บไซต์ของ Worldtech ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราสั่งออนไลน์มาแล้วเนี่ยใช้งานไม่ได้ สามารถเปลี่ยนใหม่ให้ฟรีภายใน 15 วัน โดยไม่ต้องรอซ่อมครับ ใครที่สนใจนะครับไปช็อปสินค้าของ Worldtech ได้ที่ TikTok Worldtech Thailand ได้เลยครับ นอกจากนั้นนะครับ Worldtech เขายังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างอื่นอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทีวีตู้เย็นเครื่องทำน้ำแข็งพร้อมทั้งส่วนลดเด็ดๆ Worldtech ที่นี่ที่เดียวของครบแต่งบยังเหลือพี่เอกใช้พี่เอกชอบพี่เอกบอกต่อไปครับ